よろしく。
เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมชาว Sword Art Online ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเช่นเคยกับ PP Channel และเราอยู่ในเกม Sword Art Online Integral Factor โอเคครับผมแล้วในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะฮะเป็นวันที่ลงตัวที่สุดแล้วนะครับ ก็คือการถลุงเพชรนะครับผมก็หรือว่าการสุ่มเกลือชาปองนะที่ไม่ได้สุ่มมานานๆเลยนะครับผมโอเคครับแล้วในวันนี้ตู้ที่ผมจะสุ่มนะครับตอนแรกก็จะสุ่มตู้นี้ใช่ไหมแต่เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ในสุดก็จะมาสุ่มแล้วกันนะ ไม่การันตีละเอาสุ่มเลย ตู้นี้ครับฟูเบิร์ตอาสึนะนะครับผม ไม่รู้ว่าแค่เขาเรียกอะไร3รอบและ3 step เนี่ยรอบเดียวอะ่ะ มันจะออกครบเลยหรือเปล่า2ตัวนะ โอเคท่านผู้ชมนะก่อนจะไปรับชมนะครับผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยนะฮะให้รอบเดียวครบเลยนะฮะแล้วก็ถ้ามันเหลืออาจจะเอาไปสุ่มตู้วันเกิดคิริโตะหรือไม่ก็จะเป็นอวตารนะครับผมนะถ้ามันเหลือนะจริงๆอาจจะเอาไปสุ่มนิดๆหน่อยๆนะครับโอเคยิ่งได้ไวยิ่งไปสุ่มตู้อื่นไวแล้วกันนะประมาณนี้นะฮะโอเคครับผมมาดู step แรกกันเลยดีกว่านะครับไปหลายคนเนี่ยแบบว่า step แรกเขาก็ออกแล้วนะจริงๆแต่ของผมมันไม่รู้ดีว่าจะออกหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูกันพื้นหลังเป็นโต๊ะอัศวินโต๊ะกลมใช่ไหมปึ๊บปึ๊บข้ามเลยดีกว่า พยายามจะกดให้ไวนะฮะเดี๋ยวไปค่อยไปลุ้นเดี๋ยวค่อยไปลุ้น step ที่2กับ3แล้วกันน่าจะมีลุ้นเยอะกว่าฮะเพราะว่าอัตรา rate drop มานะ1ไม่มานะครับกี่ตัวแล้วเอ่ย2 3แล้วมั้งหอกไม่เอานะครับเราเอาแค่ Ability กับเลเปียใช่ไหมอย่างนี้ดีกว่าเฮ้ยเลเปียมาแล้วว่ะทุกคนฟูเบิร์ตต้องมาแล้วป่ะเฮ้ยไม่มา2ดาวหอกไม่เอ้ยเลเปียไม่แล้ว Ability ผมว่า step แรกไม่น่ามีอะไรเว้ยทุกคนจริงๆนะโอเคครับเกลือไปครับผมนะก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วโอเคครับ step ที่2โล่มาก่อนเลยป้าทองข้ามอย่างไวครับ3ตัวแล้วไวอย่างว่อง4ตัว5ตัว6ตัวเอ้ยมาวะมีลุ้นวะ ปั๊บ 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 อีกปั๊บ ไม่มาวะทุกคน 7 ตัวนะครับผม 8 9 นะฮะ 10 อุ๊ย ตัวสุดท้ายด้วย แต่ไม่การันตีนะตอนนี้ เฮ้ย เอาว่ะ อะไร มีอะไรไหม โอ้โห มาเฉยเลย โอ้โห ดูนี่เกิด step 2ก็มาแล้วครับทุกคน โอ้ มาไวแท้วันนี้นะครับ โอ้ย ไปดู Full Burst อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เป็น Ability step ที่3นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปสุ่มตัวอื่นแล้วกันนะ อาจจะเก็บเพชรไว้แหละนะครับ 1นะครับ ข้ามเลยดีกว่า Ability เอ้ย Ability ที่จริงมันน่าลุ้นอยู่นะ 3ละ 4 5 6 7 เฮ้ย ไปไวมาไว อย่าซ้ำแล้วกัน จริงๆ 8ละใช่ไหม 9 อย่าซ้ำนะครับ 10อ๋อ ซ้ำเหรอ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ซ้ำครับผมทุกคน ตัวใหม่ นะฮะ เป็น Full Burst ตัวอื่นเลย <laughs> โอเค ซ้ำไปครับผม 2 ตัว โห ดวง จะเรียกว่าสวยไปก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ก็ถือว่าประหยัดลูกแก้วอัพ ได้นิดหน่อยนะ อันนี้เขาบอกว่าอะไร โอ้โหถ้าแทง จริงๆอ่ะ อยากได้นะ ถ้าได้มามันจะเสิร์ฟกันอ่ะ เอ้ย เอาอีกแล้วกัน อีกรอบนึงนะครับ เพื่อแบบว่า ability ที่ทำให้ damage ที่แรงขึ้นนะครับ ไป อีกรอบหนึ่งสู้ๆทุกคน สู้ๆกับผมนี่แหละ อ่ะ จริงๆ step แรกเราข้ามเลยไหม หรือว่าลุ้น ลุ้นดีกว่า นะครับ 1 2 ค่อยๆกดไปแล้วกัน 3 4 5 แต่ step แรกไม่มีอะไร 6 7 8 ใช่ไหม 9 10 อุ้ย ตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเจอ นี่คืออะไรเอ่ย เมื่อใส่ 3 คิริโตะ บวก ATK นะครับผม แล้วก็เพิ่ม crit rate ใช่ไหม crit rate 15 บวก ATK อีก 20 โอ้โห อัพ ถ้าอัพเต็มนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเค step แรกผ่านไปแล้วนะฮะ step ที่2 เรามาลุ้น Ability กันดีกว่า ว่าจะได้เลยหรือเปล่า 1 ตัวผ่านไป 2 ตัวนะครับ ลุ้น 2 ละ มาไหมไม่มา ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6 <laughs> อะไรครับเนี่ยตัวที่7เชียวหายละ ตัวที่8ตัวที่9ถ้าซ้ำอีกนี่ก็ <laughs> หาเลยนะจริงๆ9ละ10ไม่ลุ้นเลย11โห step 2รอบนี้ไม่มาว่ะทุกคนไปลุ้น step 3กันดีกว่าว่าจะได้ Ability หรือเปล่าถ้าไม่ได้ก็น่าจะหยุดแล้วล่ะจริงๆนะเอาไปสุ่ม ดาบให้ทุกคนดูดีกว่า1นะครับมาละ ตัวที่2ต้องเข้าแล้วนะจริงๆโห ไม่มาตัวที่2ละ ตัวที่3ตัวที่4โอ้ Ability มาถี่จังผมว่าต้องมาแล้วว่ะตัวสุดท้ายเนี่ย2ตะกี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วผมลืม4แล้วมั้ง4อันนี้น่าจะ5แล้วมั้ง ใช่ไหมเออ5หรือเปล่าไม่รู้นะ อัพไป6ประมาณนี้ ตัวนี้น่าจะ7ลุ้นกันครับ ขอ Ability มาเหอะของคนอื่นเขาได้เยอะจัดเลยนะแบบ แต่ว่าเปิดรอบหนึ่งเนี่ยโหได้อาซึนะแบบพึบพับพึบพับ ข้ามแล้วกัน เฮ้ยตัวสุดท้ายแล้วปะ สุดท้ายปะ ถ้าสุดท้ายยิ้มแฉ่งเลยนะ โอ้โหไม่ใช่ว่ะทุกคน ลุ้นอีกรอบหนึ่งลุ้นอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า อยากได้ Ability ขอเถอะครับมาเถอะนะโอ้โห ไอ้เหี้ยซ้ำอีกแล้วทำเท่าไหร่3ตัวปะ แม่งดวงสวยจัดเลยอ่ะ มาก็มาถี่เกินอ้าวไม่ใช่ดีกว่าตัวใหม่ เป็นมอดครับ
はじめまして。私、
มอดอะไรวะไม่เคยเห็นแต่ก็ถือว่าได้มอดก็ถือว่าดีนะไม่ได้เอ้ยมอดหรือ
アスナと言います。
Excel อ๋อ Excel Skill โทษทีครับอุ้ย โอเค Excel Skill นัวมอดโอ้ ถ้ามันเป็นมอดจะดีนิดนึงนะเพิ่มอันนี้เพิ่ม damage ธาตุดินนะ3 stack นะครับ20วิแล้วก็ เมื่อใช้สวิตช์ Excel Skill นะครับผมไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวนี้ โอ้โห step 2นี่ถือว่าเกลือมากครับ จบละอ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกันไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่เราได้ ไอตัวนี้มาแล้ว นะ แต่ถ้าผมสุ่มอีกรอบเหลือเท่าไหร่ ผมก็มีโอกาสที่จะไปสุ่ม ดาบได้2รอบปะเพราะว่ามัน6,000 6,200ใช่ไหมจะเหลือ3,200ประมาณนั้นก็สุ่มดาบได้2รอบ อ่ะ เอาง่ายเอาสุ่มดาบก่อนแล้วกัน ถ้าได้ดาบอ่ะผมก็จะไปสุ่มอาสนะอีกรอบหนึ่งอ่ะเพราะว่าคิริโตะผมไม่เอาอยู่ละคิริโตะมัน นมแนมครับไม่เป็นไร เอาดาบกับ เลเปีย ใช่ไหมค้อนกับมีดไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ได้ใช้ครับ อยากได้ดาบกับเลเปีย อยากได้สีอะไรเอ่ย อะไรก็ได้จริงๆอ่ะ นะ เห็นคนเขาสุ่มเยอะแต่เขาก็ได้ดาบได้ของดีกันจัดเลยนะ โอเคเดี๋ยวไปดูตู้แรกกันเลยดีกว่าว่าจะได้อะไรนะครับ สุ่มให้โอกาสแค่2รอบแล้วกันนะ ของทองต้องเป็นของสีทองนะ ถึงจะ เป็น อวตารใหม่นะครับ อวตารที่ดีดีกว่าว่างี้เนาะ <laughs> 2อันเปิดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สุ่มอวตารครั้งแรกใน ชีวิตผมเลยนะ หมายถึงว่าในเกมนี้นะ เมื่อก่อนผมไม่เคยสุ่มเลย ตาบ โอ้โห จะเกลือยัน ไอ้นี่เลยเหรอ โอ้โห ดูดิ ขนาดสุ่มอวตารยังเกลือครับ ปั๊บ อุ๊ย อะไรอ่ะ เท่ดี เหมือนที่คาดหัวปะ เหมือน แว่นตาหรือเปล่า น่าจะใช่ อุ๊ย ได้คิริโตะคุง คิริโตะ <laughs> ทุย คิริโตะ คิริโตะลอยหน้าลอยตา อะไรเอ่ย ดอกไม้ ปั๊บ อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ของสุดท้ายยัง การันตียังเอ่ย น่าจะการันตีแล้วนะ เอ้ยยังครับ ยัง อุ้ย การันตีแล้ว ได้อะไร ได้ เอ้ย เลเปีย ได้เลเปียสีเขียวครับ อีกรอบไหม เนี่ยสวยดี เดี๋ยวผมเอาไปใส่ดู จะเป็นสีชมพูด้วยนะฮะ โอเค อีกรอบนึงแล้วกัน เผื่อจะได้ดาบนะ ผู้ใจจริงอยากได้ดาบนะฮะ ได้เลเปียสีเขียว สีเขียวก็โอเคนะ สายเลเปีย 1ครับผม ผ่านไป 2 อุ๊ย ลืมดูแบบว่า ลืมลุ้นแสง ของแร 2ละ 3 ดาบมาเถอะ ไม่ใช่เลเปียซ้ำนี่ฮาเลยนะผมบอกเลย โอ้โห หมวกโจรสลัด ของดีไม่มาเลย ผมเห็นคนอื่นได้ชุดนั่นชุดนี่แบบตึมไปหมด อะไรวะเนี่ย ชิหายละ 3,000 เพชรหายไปในพริบตานะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลุ้นตู้อาสึนะอีกทีนึงแล้วกัน ตู้สุดท้ายนะ เพราะว่าคิริโตะผมไม่ได้ใช้อยู่ละ มันดูง่อยไป ไหนๆก็ไปก็ไปให้สุดเลยครับ จริงๆ ใช่ไหม ปั๊บ เดี๋ยวเขาไปเก็บเพชร สุ่มปีหน้าเลย <laughs> อาจจะหลายเดือน ใกล้ยัง ใกล้ลุ้นอาวุธ การันตีหรือยังเอ่ย เฮ้ยมาแล้ววะ อะไรวะ ขอดาบ ดาบ ดาบสีเขียวก็ยังดีวะ โอ้โห นึกว่าจะไม่ออกแล้วทุกคน โอ้ย ลุ้นชิปเป่งเลย สีเขียวก็เอา ทั้งดาบทั้งเลเปียครับ สีเขียวไปเลย <laughs> โอเค เรามา สุ่มการันตีของอาสึนะรอบสุดท้ายดีกว่า สุ่ม3 step สุดท้าย <laughs> โอเค สาธุนะโม3จบตั้งกู3โก้ หรือบุเคมช่วยผมด้วยนะฮะ ไป step แรกไปเลย ผมข้ามเลยแล้วกัน ผมแบบ skip เลยนะ ปั๊บ ไม่มีครับ ไม่มี step 2ขอลุ้นแล้วกันนะ step แรกไม่ต้องลุ้น step 2ขอลุ้น เพราะว่ามันมีเพิ่ม rate drop 1.3 1 1ตัวแรกนะ ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4เฮ้ย ตัวที่5ไอ้เหี้ยยังไวเลย ตัวที่6ชิบหายละ ชิบหายละทุกคน 7อุ้ย มาวะ มาไหม มาไหม 7ละ โอ้โห 8 9 10 สาธุ step 2ออกให้ผมชื่นใจหน่อย step 3ผมจะไม่ต้องลุ้นอะไรมาก ออกไหม ไม่มาครับ โอเค step สุดท้าย เสียงก็จะแผ่วๆนิดนึงนะฮะ คือชีวิตเฮือกสุดท้ายของเรานะฮะ <laughs> โอ้ยเลเปีย ลุ้นแล้วกันนะครับ ขอให้ได้ตัวดีตัวโดนตัวโดดตัวเด้งนะฮะ อะไรก็ไม่รู้ 1ตัวผ่านไป 2ตัวนะครับ 3ตัว 4ตัว 5ตัว ชิบหายแล้วทุกคน 5แล้วนะ ตัวนี้ตัวที่6พับ พับ พับ จะเบรกใช่ไหมนะลูก 6 ใช่มั้ง 7แล้วมั้ง 8 ไม่รู้เหมือนกัน 9 10 เฮ้ย ใช่ปะวะ ผมนับถูกปะ มาไหม มาใส่ม่วงๆ ขอใส่ม่วงๆ ได้แล้ววะ ทุกคน ได้แล้ว โอ้โห 3 step 3รอบ โอ้โห กว่าจะออก แม่เอ้ย ทรมานจัดจัด ทรมานจริง ลุ้นแบบ แบบเขาเรียกนี่ หมดเนื้อหมดตัวแล้วอะ จริงๆ ถ้าไม่ได้ก็คือ น่าจะเก็บเพชรยาวนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเก็บเพชรยาวแหละ จริงๆ <laughs> โอเค ไปอัพกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเคครับ ในที่สุดเราก็อัพเรียบร้อยครับผม แต่ว่า ผมยัง ชั่งใจอยู่ว่าผมจะ ไปไหนวะ ไอตัวนี้แล้วกัน ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยผมจะอัพให้มันเต็มร้อยเลยไหม เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ใช้หรือเปล่านะ แต่เห็นหลายคนว่าดีนะครับ เดี๋ยวต้องลองเอาไปลอง damage ก่อนแล้วกันนะว่ามันแรงหรือไม่แล้วผมจะอัพอีกทีทีหลังแล้วกัน ถ้ามันแรงนะ เอาไว้ใช้กับบอสอะไรเงี้ย นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็มีประมาณนี้แหละ ในที่สุดก็ได้แล้วครับผมนะ 3 step 3 รอบ <laughs> ลุ้นแทบตายเหมือนกันนะครับผมนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมเนื้อหาคลิปนี้ด้วยครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วยังไงก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย
ヤッホー。